จ้าเอ๋ ชำชา ชำชาครับ ชำชาเอ้ย มานอนกับวิเศษเหรอลูกฮะ มานอนกอดวิเศษ รักวิเศษมาก เหรอ รักวิเศษมากเหรอลูก มันเก่ง มันเก่งของแม่เก่งมากเลยชำชา ชำชาครับวิเศษครับ จ้าเอ๋วิเศษเหรอลูก ชำชาหายใจแรงนะลูกเนาะ หายใจแรงแต่ก็ไม่ ไม่แบบว่าหน้าตาเฉอะแฉะอะไรนะคะไม่ไม่ ไม่เชิงว่าซึมมากเพราะว่าเขายังมีเสียงยังมีร้องตอบโต้มีการแต่งตัวอยู่นะคะ แต่ก็หายใจแรง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาหมอนะคะ น้องทำซ่าเนาะ ทำซ่าคนเก่งอยู่แล้วเนาะ ทำซ่าเก่งอยู่แล้วครับ จ๋าใบตองว่าไงคะลูก ใบตอง ข้าวปั้น ปั้นปั้นเอ้ย ต้นหอมไหนดูที่เมื่อกี้มองตาสวยจังเลยต้นหอมอ่ะลูก ต้นหอม หันมาหน่อยเร็ว ต้นหอม คนสวย โอ้โหเขาสวยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนต้นหอมอ่ะ ต้นหอมลูกของแม่สมศรีนะคะมาแล้วสมชาย ประกาศกระหล่ำ ข้าวตัง มากันแล้ว พอเห็นแม่มา พระเจ้าไม่เกเรนะลูกเจ้าไม่เกเรพี่ข้าวเหนียวนะ เออทำท่าทำทางใส่ข้าวเหนียวอ่ะ บุญส่งบุญส่งก็เกเร บุญส่งก็เกเรนะคะเวลาเข้าห้องใหญ่ห้องโน้นอ่ะจะไปทะเลาะกับพี่เขานะคะ บุญส่งยังไม่ทำหมันเดี๋ยวแม่ไปทำหมันนะลูกเนาะ เดี๋ยวคนนั้นก็ไม่สบายเดี๋ยวคนนี้ก็ทำหมันเดี๋ยวคนนั้นก็ทำวัคซีนอยู่เงี้ยค่ะเพราะว่าแมวมันเยอะเนาะ แมวเยอะมันก็เลยแบบว่าถึงคิวถึง ช่วงต้องทำกันอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องทำ ปล่อยผ่านไม่ได้นะคะ วัคซีนก็ต้องทำ หมันก็ต้องทำนะคะ ถึงคิวเวลาต้องทำ ข้าวตังตังเอ้ย คนที่ไม่เกเรใครคือสมชายนี่แหละไม่เกเรใคร เนี่ยสมชายว่าไงคะฟ้าใส ฟ้าใสไม่เก่งก็ คุณ <coughs> หมอโทรมานะคะเรื่องฟ้าใส คุณหมอว่าฟ้าใสเนี่ย ช่องฉี่เขาอะค่ะกระเพาะฉี่เขาเนี่ยตรงฉี่เขาเนี่ยติดเชื้อ ไวรัสนะคะแล้วก็แบคทีเรียเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยแม่ก็ลืมละติดเชื้อนะคะคุณหมอก็ให้ยามาเพิ่ม วันนั้นก็จ่ายไป หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะคะค่ายาของฟ้าใส กิน อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เว้นอาทิตย์แล้วก็มากินต่ออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะคุณหมอจัดมาสองอาทิตย์เลยนะคะ ฟ้าใส ฟ้าใสนะคะ ขนุน คนเกเรมีใครบ้าง คนเกเรมีใครบ้าง เกเรกันเกือบหมดทะเลาะกันอยู่เรื่อยตรงนี้เกเรกันเกือบหมดเลยนะคะ ก็จะมีแต่สมชายแหละ ไม่ค่อยเกเรใครก็จะมีบ้างเพราะว่าบางทีน้องเกเรใส่สมชายก็มีสู้บ้างนะคะ ก็ต้องเกเรคืนกลับบ้างแต่คนที่เกเรหนักๆก็คือ เกเรหนักๆก็คือ เนี่ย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  <laughs> คนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ยเกเร เดี๋ยวก็กระโดดใส่คนนั้นทีคนนี้ทีเนี่ยข้าเจ้านะคะเกเร ใช่ไหมเจ้าเจ้าเกเร นอนสบายเลยเขาอะความสุขของพวกเขานะคะ เอาความเกเรของลูกมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ